กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกพระองค์และ สวัสดี ญาติบุญญาติธรรมทุกท่านวันนี้ กระผมได้รับภารกิจพิเศษ ให้สรุปธรรม เรื่อง การจะเอาชนะในเกมชีวิต จินเซเกมุเดะ ท่านพระพุทธเจ้าน้อยถามพระพุทธเจ้าว่าการเรียนรู้เกมชีวิต การออกจากเกมชีวิตและการเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตต้องทำอย่างไร ริโตรุบุตดาบุตดานิทาสึเนตะจินเซเกมุโอ มานาบุจินเซเกมุคาระ ฮานาเรเตโซชิเตจินเซเกมุนิคัสสึนานิโอ すべきか ท่านพระพุทธเจ้าตอบว่า หากเราต้องการชัยชนะ ต้องเรียนรู้จากผู้ที่ชนะแล้วคือองค์พระพุทธเจ้า บุตดาวะโคไตตะ คาชิไตนารา สุเดนิกัตตะ ฮิโตคารามานาบะ นาเคเรบะนาริมาเซนบุตดาเดส จึงจะเข้าใจว่า วิธีที่จะเป็นผู้ชนะในเกมและออกจากเกมได้อย่างไร โซเรโอริไกซุรุ ทาเมนิเกมุเด โชชานินาริเกมุ คารา นุเก ดาสึโฮโฮวะ ประการที่หนึ่ง ให้เห็นประโยชน์จากการออกจากวัฏสงสารให้เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด มริโตโอมิรุ สมาดิโนไซกุรุคาระ นุเกดาสึโกโตคาระไซโตชิโนไซกุรุโนบัสสึกะ มิเอมัส เห็นประโยชน์ของความพ้นทุกข์ถาวรว่าดวงจิตจะเป็นอิสระเหนือทุกสิ่งไม่มีอะไรต้องเป็นต้องทำอีกต่อไป เอเยนโนไคโฮโนองไกเซชินกะสุเบเตโนโคโตนิ ไทชิเตจิยูนินารุโคโตโอริไกซุรุยารุเบกิ โคโต ยารุเบกิโคโตวะโมนานิโม ありません เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เกิดตายเป็นล้านชาติก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราอย่างแท้จริง ไซโตชิโนะไซกุรุโนะอายามาชิโอมิเตะ คุรุชิมิดะเกกะโซจิรุ สุเกียวกุมันไกโนะอิโนชิโนะนากะเด โชเมสึชิ อุมาเรโซชิเตชินเดอิคุคุรุชิมิดะเกกะอาริ นานิโมอาริมาเซน ประการที่สอง เมื่อเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วทุกคนจึงเริ่มฝึกฝนตน ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าวางไว้ให้ คาเรกะชิโนะ ไซกุรุโนะกิเกนโนะมิตาโตกิ โซเรเดมินนะชูเนริโอ ฮาจิเม มาชิตะ บุตดากะ สดาเมตะมิชินิชิตะกัตเต พระอรหันต์ทั้งหลาย เดินตามแม่ธรรมห้าประการนี้เพื่อออกจากเกมชีวิตอย่างถาวร อรหันโตจินเซโนะเกมุคาราโทวานิ นุเกดัส ทาเมนิโคเรราโนะ โกสุเกนสกุนิชิตะกัตเตคุดาไซ การปฏิบัติเป็นไปเพื่อละความหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส 練習は視覚、味覚、胸郭、触覚、聴覚の妄想を減らすことです。ประการที่สองคือการทรมานตนไม่ใช่หนทางหลุดพ้นจิโกโกมนวะสไกโน ชุดันเดวะอาริมาเซน ประการที่สามการปฏิบัติ เดินไปตามทางสายกลางด้วยมรรคแปดย่อลงมาเหลือศีลธรรมสมาธิและปัญญา จิตเซนโดโตกุดารุมะ ชูชุเรียวกุ ชิเอนิอิตารุ หัจโชโดโนชูโดโอทาโดริมัส ประการที่สี่ ทำให้แจ้งในความจริงสี่ประการคือรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ทางดำเนินให้พ้นทุกข์และที่ที่พ้นทุกข์โซเรวะ กุรุชิมิโนะ ชิชิกิคุรุชิมิโนะเกงกิน 苦しみの終焉への道、そして苦しみの終焉という四つの真実を明らかにします。ประการที่ห้า รู้แจ้งในร่างกายว่าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมารวมกัน สุดท้ายต้องแตกดับไม่ใช่ตัวตนของเราแท้จริง 形、感覚、色覚、肉体、魂が一緒になって最終的には破壊されなければならないという体の悟り、本当の自分ではない。ประการที่สาม เมื่อเข้าใจแม่ธรรมทั้งห้าประการแล้ว ย่อมเข้าใจรากฐานของพระพุทธศาสนา 国教を理解すると仏教のルーツがわかります。และผู้ฝึกฝนจึงดำเนินอยู่ในทาง เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม ทรงสมาธิและทรงปัญญา したがって修練者たちはその道を進みました。彼は高潔で高潔で集中力があり、賢明です。และจะมีธรรม9ประการมาค้ำหนุนเพื่อบรรลุธรรม ดารุมาโอทัสเซอิสุรุทาเมนิสโปโตสุรุโคโคโนสึโนะดารุมะกะอาริมัส จะรู้ตัวตนว่าเราคือจิต กิเลส กรรม และกายมารวมกัน วาตาชิตาชิวะโกโกโรเดอาริ โยกุบุเดอาริ คารุมะเดอาริ ไทเดอารุโกโตนิคิสึกุเดโช ประการที่สี่ ฝึกเป็นผู้รู้จิตดูจิตอยู่ตลอดเวลา จิบุนโนโคโกโรโออิจิกิสุรุโยนิจิบุนจิชินโอ คุนเรนชิสึเนนิจิบุนโนโคโกโรโอ คันซัสึชิเตกุดาไซ แยกจิตออกจากกายกรรมกิเลสได้ชัดเจนโคโกโรโตคาราดะ คุรุมะ 煩悩を明確に分離します เห็นกรรมในอดีตที่ส่งผลมา เห็นกรรมปัจจุบันว่าทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อดำเนินไปสู่อนาคต 結果として過去のカルマを見る、現在のカルマを見て何をするか、何の目的で未来に引き継ぐか。ประการที่ห้าจะเห็นสุขแท้จริงในดวงจิตสงบตั้งมั่นอยู่ไม่เต้นตามสภาวะภายนอก อนาตวะธรรมาชิโนโนกานิชินโนคุฟุกุกะอาริโอชิซึเตโอชิซึกิมัส ไกบุโจกันนิชิตากะเตโอโดราไน และจะเห็นภัยในวัฏสงสารอย่างแจ่มแจ้งดุจดังคนที่ยืนอยู่บนฝั่งเห็นคลื่นน้ำในทะเล โอโมยาริโนไซกุรุโนกิเกนไซโอ ไมกากุนิริไกสุรุเดโช ไกกันนิ ทัตเตอิรุฮิโตโนโยนิอุมิโนนามิโอมิรุ เธอทั้งหลายจะถึงความพ้นทุกข์แท้จริง จบการเล่นเกมชีวิตในวัฏสงสารถาวร ถึงเส้นชัยเป็นผู้มีชัยชนะอย่างถาวร ตามที่องค์พระพุทธเจ้าวางไว้ให้ คุรุชิมิโนะชินโนะ จูเอนโนะ มุคาเอรุ บุนโนะไซกุรุโนะนากาเดจินไซโนะเกมุโอ ชูโรชิ โกเกียว เทกินาโชชะとしてフィニッシュレンに到達します。ブスの道に従って終わりました。กราบนอบน้อม ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกพระองค์ และสวัสดีญาติธรรมทั้งหลาย การสรุปธรรมวันนี้ขอจบสิ้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ